สวัสดีครับ วันนี้แลงเราสองคนจะพามากินพิซซ่าครับ นี่เลยครับพี่น้อง น่ากินไหมครับ ทำกินเองเลยนะครับ เพราะหลีแลงอยากกินครับ ก็เลยลงทุนซื้อเครื่องมันมาเองหมด แล้วก็มาทำกินเองครับ พวกชีส พวกทุกสิ่งทุกอย่างลงทุนเองนะครับ ซื้อมา มาทำกินเองเลยครับ น่ากินไหมครับ พิซซ่าครับ
ร้อนๆ เลยนะคะ เพิ่งเอาออกจาก
เพิ่งเอาออกจากเตาร้อนๆ เลยครับ ก่อนกินแลงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ทีนี้แลงก็จะแบ่งไว้ให้เจ้านายก่อนครับ
ให้เจ้านายชิมดู
ให้เจ้านายชิมดูว่า <laughs> จะกินได้หรือเปล่าครับ
อ๋อ ที่ตัดมาให้หน่อยสิ
แบ่งให้เจ้านายก่อนค่อยกินครับ เจ้านายก็ แลงก็รักเหมือนพ่อเหมือนแม่ครับ
แป้งมันก็ทำเองเลยนะคะ อันนี้เพิ่งทำครั้งแรกเหมือนกัน ไม่รู้ว่าจะกินได้หรือเปล่า แต่ว่าชีสมันไม่ค่อยยืดนะ
เดี๋ยวแลงขออนุญาตตักแป๊บหนึ่งนะครับ ตัก
นี่เลยนะคะ ชิ้นก็จะประมาณนี้ ไม่หนาไม่บางค่ะ พอชิ้นพอดีพอดีได้
กี่ชิ้น คนละสองชิ้นเหรอ
เอาวางข้างล่างเลย
นี่เอาแบ่งไว้ให้เจ้านายครับ ทีนี้ก็เราสองคนจับเลยครับ เอาช้อนมานี้เหรอ
ไม่จิ้มก็ได้ ใส่ทุกอย่างแล้วนะคะ อันนี้มีทั้งซอสมะเขือเทศ แล้วก็ ไม่รู้จะพูดว่าหน้าอะไรดี เพราะว่ามันมีทุกอย่าง มีปูอัด มีแฮม มีเบคอน มีไส้กรอก แล้วก็มีอะไรอีกนะ
หน้าอเนกประสงค์ไปเลย <laughs> ครบรสไปเลย
พอละ ชิ้นหนึ่งก่อน
แล้วลองชิม มา มาครับ พี่น้องกินด้วยกันครับ ลองชิมดูกันครับว่ามันจะอร่อยไหมครับ
นี่เลยค่ะคำใหญ่ๆไปเลย
พอใช้ได้ครับ
เห็นคนอื่นเขาทำทำไมมันยืดแบบ ยืดได้ มากเลยอันนี้มันไม่ยืด
ชีสมันน้อยหรือเปล่า
ไม่น้อยนะชีสก็ซื้อมาแบบถุงเล็กประมาณ100 กว่าบาทก็ ใส่หมดเลยเนี่ย
คนไม่ได้เรียนนะทำก็แบบนี้แหละก็ พอกินได้ก็พอแล้ว
แต่อร่อยดีเนาะ
<laughs> อร่อย
อร่อย
อร่อยมากเลย
เพราะว่าเครื่องมันเยอะไง มีทุกอย่าง ถ้าเราซื้อ
ไม่ต้องราดชิ้น ไม่ต้อง
ราดซอส
ราด ซอสแล้ว
ใส่ซอสพริกไปใส่ซอสมะเขือเทศลงไปด้วย ถ้าสั่งมากินที่ร้าน จากร้านมาสั่งมากินมันก็ แบบมีแต่แป้งกับชีสนิดนึง <laughs> ชีสก็
มันก็อร่อยอยู่เนาะแต่ว่ามันอร่อยคนละแบบ ตอนแรกว่ายังอยากกินอ่ะ ยังไม่หมดเลยนี่หมดก่อนใครอยากกินก่อนใครอยากกินมากกว่ากันก็ไม่รู้
เครื่องแน่นมากเครื่องแน่นมากเลยค่ะเนี่ย มีทั้งปูอัดมีทุกอย่างเลย เสียดายที่มันไม่ยืด ชีสมันก็ใส่เยอะอยู่
แค่นี้ก็ ถือว่า <laughs> เก่งแล้ว
ทำง่ายๆนะคะอันนี้ไม่ยากเลย ใช้แป้งอเนกประสงค์อย่างเดียวค่ะ แล้วก็ไข่ฟองหนึ่ง แล้วก็น้ำมัน ผงฟู แล้วก็
กินให้หมดเลยนะ
พอละ
เราอิ่มแล้ว
แล้วก็นมจืด ถ้าไม่มี ถ้าบางคนก็ใส่เป็นโยเกิร์ต อันนี้ใส่นมจืด ไม่มีโยเกิร์ต ใส่นมจืดลงไปนิดนึง ก็หมักแป้งไว้สัก ถ้าไม่อยากหมักก็ได้ แต่ถ้าหมักไว้มันก็จะ แป้งมันก็จะ
<laughs> แป้งมันก็จะนุ่ม กินชิ้นหนึ่งอิ่มแล้ว เพราะว่าเมื่อกี้ก็กินข้าวลงไปแล้ว เอาอีกป่ะ
พอแล้ว
เป็นยัง
อร่อยมากๆ เลยค่ะ
สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้
สวัสดีค่ะ
เราสองคนขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ สู้ไปด้วยกันครับผม